อ่ะน้องนั่งนั่งที่พี่โต้เออ
น้องนั่งที่โต๊ะแล้วโต๊ะ
อ่ะโต้นั่งน้องอ่ะ
นั่งที่ ให้น้องนั่งตรงนี้แล้วโต๊ะนั่ง เหมือน
อ่ะปิดไฟ
ก็ปิดไฟ
จ้ะ
เออให้เจ้าของวันเกิดไปปิดไฟอ่ะ ปิดยากเลย
ไม่ต้องแย่งโต้เป่านะ
เดี๋ยวน้องค่อยจุดแล้วเป่าใหม่นะคะ งั้นพี่โตเป่าก่อนนะวันนี้วันเกิดพี่โตนะคะ
จะนั่งนะ
แต่น้อง พ่อเปิดพัดลมนะคะพ่อ
ไม่เปิดเนี่ย
อ่ะ
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มานั่งมานั่ง นั่ง
อ๋อต้องถ่ายรูปเหรอ
Happy birthday to you. Happy birthday
เอามามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพ่อนั่งก่อน
อ้าว
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you อันไหนไหน Happy birthday to you มาแล้ว Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
You.
เป่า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 
อ้าวก็ใกล้สิ ใกล้
อ่ะเร็วเร็ว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
น้องแย่งเป่า
เอาอีกว่าน้องด้วยน้องด้วย
เอ อน้องน้องน้องด้วยอ่ะน้องด้วยอ่ะยังไม่ไปสิน้องดูน้องดูน้อง
ให้น้องให้ของขวัญเป่า
เดี๋ยวต้องจุดก่อนเทียนอยู่ไหนแล้วเนี่ย น้องแย่งเป่าก็งึง
เอ๊ะรู้ว่าน้องก็จะแย่เปล่าร้องรีบร้องเลย โอ้ย่านี่ก็เป็นอะไร เออ มีอีกไม่เคยเห็นบ้าน มีผับสองรอบ มีลูกฝาแฝด โอ้โหสวยเหมือนของโต้เลย เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday
Happy birthday
to you เป่าเลย
โอ้ปูปูโอ้
เปิดไฟเปิดไฟ
I don't know.
โอ้ยปวดกะโหลกจริง
โอ้มีอีกเหรอ โอ้
โต้อย่ามาตัดเค้ก
อ๋อ
น้องทำก่อน
ๆใครแย่งโต๊ะเป่าเค้กใคร
ใครแย่ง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 หนูเป่าเค้กใคร หัวมันผมมัน
โต้มาวางไหมโต้มาจัดได้ไหม
เอาสิช่วยน้อง ช่วยน้องอ่านนะ
โต้ทำด้วย
ขอน้องทำนะ
ได้ค่ะ
เอาทำช่วยกันทำ
Let's party for two 2 บวก
อ่า
11บวก
กดลงไปสิเออไม่ต้อง
อะไรเลยอ่ะก็เอาเทียนออกกันเตะอ่ะ
เทียนเทียน เทียน
อืมอืม
เทียน
โอ้ยเหงื่อเต็มหน้าผากเลย
ให้ตัวเอง
งั้นน้องตัดเลยหรือยัง เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่นะเอามา โอ้พี่โต้ก่อนลูก
ให้โต้ตัด
อ่ะโต้โต้
โต้
โต้ตัด
วางมือถือ
เออ เอาวาง
โต้ให้โต้ตัด
เอาตัดเอง
เออ Photo Photo
ตัด
เออตัดเลย
ตัดฉีกตัดฉีก
เออเออ
โอเค ไป
อืม
กิน
อ่ะ
เค้ก
น้องเอาไหน
น้องเอานี้
เอาถ้วย
น้องเอาไหนลูก
เอานี้
น้องของใคร
ของ
ตัวนี้อ่ะโต้ตัวไหนโต้เอาไหน
โต้
นั่นน่ะโต้นี้นะ
หนูเอานี้หนูไม่เอาเนี้ยภาพ
เราก็วางเอาวาง
เพราะน้องชอบภาพนี้
ภาพไหน
ภาพ
โอเคโอเค
แม่ของแม่
ของพี่โต้
ตัวน้องเดี๋ยวน้องทำให้
เอาถ้วยพี่โต้ ข้างล่าง เห็นไหม ไม่ปิดฝา อันนี้ของโต้อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่
แม่เอาไหนคะ
เอา นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นอุ้ยไม่ต้องเยอะหรอกลูก
อันนี้เหรอคะ S&P เลยนะคะ
S&P
ไม่พอเดี๋ยวมาเอาอีก
พอแล้ว
เอาน้องเอาไหนลูก
เอา
อันนี้
อืมอืม
น้อง
โตโต
น้องไข่
เอาตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาน้องไข่นั่นเหรอ
ใช่น้องไข่น่ารักจริงๆน้องชอบ
โอ้
อันนี้ของใครเนี่ย
ของน้องไง
ใช่ใช่ของน้องแล้วอันนี้ของใครเนี่ย
โตโต
เอาไว้เนี่ย
อ๋อโตถ่ายใหญ่เลยเหรอลูกเออ